จริงอยู่นะครับที่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีสภาพคล่องของบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าการกู้เงินผ่านทางแอปพลิเคชันผ่านทางออนไลน์ต้องเตือนภัยกันครับย้ำกันมากๆว่าอย่าทำเลย อย่างแม่ค้าที่จังหวัดนนทบุรีเป็นอีกรายที่ตกเป็นเหยื่อนะครับขอกู้เงินไป 20,000 บาทได้เงินมาจริงหมื่นนิดๆแถมผ่านไปแค่7วันต้องจ่ายดอกเกือบ 7,000 บาทครับ นางวัชรีจุ้ยวัลลาอายุ 47 ปีนะครับได้นำเอกสารหลักฐานการกู้ยืมเงินมาร้องขอความเป็นธรรมกับนายกิตติคุณต้นยางประธานชมรมทนายความจิตอาสาเพื่อขอความช่วยเหลือครับ คุณวัชรีเนี่ยบอกว่าเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนกู้ยืมเงินผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่านกน้อยทำเรื่องไป 20,000 บาทเพราะว่าในแอปเนี่ยเขาเขียนรายละเอียดไว้นะว่าให้จ่ายเงินคืนภายใน 91 วันโอ้ตั้ง 3 เดือนแล้วดอกเบี้ยเนี่ยวันละ 0.04% เขาก็มองว่ามันยังพอรับได้ก็เลยกดยอมรับไป ปรากฏว่าแอปเงินกู้ให้เงินมาจริงๆแค่ 11,160 บาทนะครับโดยเงินเนี่ยเด้งเข้ามา 6 ครั้งครั้งละ 1,860 บาท หลังจากที่ได้เงินแล้วก็คือได้เงินไม่ครบนะฮะทำเรื่องไป 20,000 ได้มาแค่ 11,000 มีข้อความส่งมาอีกบอกว่าตอนนี้เนี่ยเธอเป็นหนี้เงินกู้ 11,160 บาทพร้อมกับดอกเบี้ยอีก 6,840 บาททำให้ยอดหนี้รวมทั้งหมดคือ 18,000 ครับแล้วต้องจ่ายคืนภายใน 7 วัน ทำเรื่องไป 20,000 ได้เงินจริง 11,000 แต่เป็นหนี้ 18,000 ดอกเบี้ยมหาโหดนะครับที่เขาโฆษณาไว้ว่าดอกเบี้ย 0.04% อันนี้โกหกทั้งเพ ผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้เนี่ยโดนโทรมาทวงหนี้โดนข่มขู่ทุกวันอยากจะให้จบเรื่องนี้แล้วอยากจะคืนเงินให้ทุกบาทเลยแต่ก็กลัวว่าถ้าโอนเงินไปแล้วเดี๋ยวเรื่องมันจะไม่จบวันนี้ก็เลยตัดสินใจเดินทางมาพบทนายเพื่อหาทางออก เบื้องต้นไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองราชบุรีแล้วนะครับไปฟังเสียงผู้เสียหายครับ
ใช่ในนั้นก็คิดว่า20,000แล้วผ่อน91วัน
ครับแล้วเงินที่เด้งเข้ามาวันที่28เนี่ยเข้ามาเท่าไหร่
ก็ ค่ะ กดวันที่29ค่ะ
29 29นะครับเข้ามาเท่าไหร่ครับ
เข้ามายอดละ 1,866 ยอดค่ะ
เป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเงิน 11,600 อะค่ะ
ครับก็เท่ากับเราไม่ได้20,000ตามที่
ไม่ได้ค่ะ
เขาบอกไว้นะครับ
ค่ะไม่มีว่าจะมีแชทไลน์หรือคุยทำอะไรไม่มีเขาให้เรายอมรับแล้วก็ให้เรามีเด้งขึ้นมาว่าเราต้องผ่อนภายใน7วันครบกำหนดวันที่6 ธันวา
ครับ
ภายทุก6รายการเลย
ด้านนายกิตติคุณบอกว่าดูจากข้อมูลเบื้องต้นถือว่ามีความผิดตามกฎหมายหลายบทนะครับจึงอยากฝากหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องให้ช่วยไปดูด้วยและขอเตือนพี่น้องประชาชนที่กำลังลำบากถ้าอยากจะกู้เงินเนี่ยให้ไปหาสถาบันการเงินที่อยู่ในระบบอันไหนที่อยู่นอกระบบอย่าไปทำเลยครับ